ก็ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำโอวาทวรรคข้อที่สิบ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่าห้ามภิกษุ นั่งหรือนอนในที่ลับกับนางภิกษุณี สองต่อสอง สาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้อย่างนี้ก็เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ คนมาครหานินทา ได้ว่า พระหรือว่าภิกษุณีเนี่ยบวชแล้วก็ไม่เห็นทำอะไรกัน มานั่งคุยกัน แล้วก็ทำอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า ไม่มีคนรู้คนเห็น ที่สุดก็จะเป็นที่มาของ ความเสื่อมศรัทธา ชาวบ้านก็นินทาว่าร้าย ชาวโลกติเตียน โดยต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ พระเชตวัน อดีตภรรยาเก่าของพระอุทายี ก็ได้เข้ามาบวชเป็น ภิกษุณี หลังจากบวชแล้วก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมา ไปหาพระอุทายีที่กุฏิ ไปเช้าไปเพลไปเย็นไปค่ำ ไม่เป็นอะไร ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ภิกษุทั้งหลายเห็นการกระทำของ พระอุทายีแล้วก็ภิกษุณีที่เป็นอดีตภรรยา ต่างก็ ไม่สบายใจ ก็นำความเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดนั่งในที่ ลับกับ ภิกษุณีสองต่อสอง ต้องอาบัติปาจิตตี อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า พระพุทธเจ้านั้นได้ มีพระวินัยมีสิกขาบท ป้องปรามหรือว่าห้าม การกระทำของภิกษุและก็ภิกษุณีเอาไว้ ในอดีตจะเป็นอย่างนี้ ภิกษุกับภิกษุณีเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรกันแต่ว่าอยู่ในที่ลับหูลับตาก็เป็นอาบัติปาจิตตี แต่ว่าถึง ขั้นอื่นๆ ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่อาบัติ แต่ว่า เป็นการ ห้ามเอาไว้ก่อนไม่ให้ไปอยู่ในที่ลับหูลับตาควรจะอยู่ในสายตาของคนทั้งหลาย จะพูดจะจาหรือว่าจะธุระอะไรก็ให้อยู่กับคนเป็นกลุ่ม ก็เพื่อที่จะป้องกัน คำครหานินทา จากพุทธบริษัทได้นั่นเอง อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร